แต้มบุญสูงมาก เดวิดเบ็คแฮมก้มผูกเชือกรองเท้าให้ลูกดาราดัง คนบันเทิงหลายคนได้มีโอกาสได้เจอกับเดวิดเบ็คแฮมถึงกับเขินเก็บอาการไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งชายและก็หญิง ต่างออกมาแชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักผ่านโซเชียล โดยล่าสุดฮารุ คุณแม่ลูกสาม ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์ที่หลายคนกรี๊ดตามๆกัน บอกว่านี่แหละแต้มบุญของน้องเอเดน โดยเป็นช่วงนาทีที่เดวิดเบ็คแฮมก้มผูกเชือกรองเท้าให้น้องเอเดน คุณแม่ได้โพสต์คลิปและข้อความระบุว่า ได้ใช้แต้มบุญแต้มวาสนาแล้วนะพวกเรา โดยเฉพาะเอเดนคือแต้มบุญบาทามาก แอดเดวิดเบ็คแฮมผูกเชือกรองเท้าให้ ปาร์ตคือหล่อจริงๆพี่เอ๋ย แฮชแท็กสามยอดกุมาร แฮชแท็กกายฮารุแฟมิลี่ ทำเอาพี่ๆแฟนคลับคอมเมนต์กันสนั่น บุญวาสนาเสี่ยเดนสุดๆไปเลย